สวัสดีค่ะ ออกมาชมวิวอีกแล้วนะคะ เดินลดพุงและชมวิว เจอผักป่าก็จะเก็บนะคะ วันนี้เจอดอก vitsippa เต็มเลยนะคะ Vitsippa เขาก็เป็นดอกไม้ฤดูใบไม้ผลินะคะ ที่บาน ติดจาก blåsippa นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ห่างจากบ้านไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ คิดว่าเดินมาได้ประมาณ2โลนะคะ ตอนนี้ ก็ เราก็จะหยุดเก็บ Kirskål นะคะ ชันมากนะคะบริเวณนี้ วันนี้เลือกได้ค่ะวันนี้ นี่ค่ะยังงามวันนี้ ยอดยังงามค่ะ ยอดอวบๆกำลังน่ากินไม่เล็กเกินไม่แก่เกิน Kirskål นี่ ในแหล่งข้อมูลสวีเดนอยู่ในประเภทผักกาดนะคะ แต่ว่า หน้าตาเขาไม่เหมือนรสชาติก็จะไม่เหมือนด้วยนะคะ รสชาติเขาจะฉุนๆคล้ายๆขึ้นช่ายนะคะ วันนี้เลือกได้ เราก็จะเลือกแต่ก้านใหญ่ๆอวบๆ ไม่กล้าขยับเท้านะคะ เพราะว่า กลัวลื่น กลัวไหลค่ะเพื่อนมันชัน ถ้าไหลแล้วก็หงายหลังเลยนะเนี่ย โอ้ยนี่ค่ะ Kirskål อัปเดตตะกร้าค่ะ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่หน้า Rödplister อีกแล้วนะคะ ที่ว่าคล้ายๆสะระแหน่นะคะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ ตรงนี้ก็มี นี่ก็มีต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ต้นเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้ Rödplister ก็ทานได้นะคะ ถ้าคนที่ไม่ต้องการออกจากบ้านบ่อยๆนะคะ สามารถเก็บในปริมาณที่ โอ้โห ดูนี่ค่ะ ยอดยังอ่อน เยอะๆ แล้วก็ลวกแล้วก็เก็บช่องแช่แข็งได้นะคะ ยังอ่อนอะ ยังอ่อน ยังอ่อน โอ้ยดู ทั้งอวบทั้งอ่อน โอ้ยอย่างงาม บริเวณนี้ปลอดภัยจาก ฉี่หมาฉี่แมวนะคะเพราะว่าเข้ามา เลยถนนเข้ามาค่อนข้างไกลนะคะพอดีว่าเดินตามไอ้นี่ทางเดินวัวนะคะแถวเนี้ยมันมีที่เขาเรียกว่าอะไรนะมีคอกวัวอยู่ แต่ว่าคอกวัวมันอยู่ไกลออกไปอีก เดินตามทางเดินวัวมาแล้วก็มาเจอ ผักป่าอวบๆงามๆ อยู่บนเนินนะคะเนินที่ เขาเอาดินมาทิ้งตรงเนี้ย เขาไถดินมาทิ้งไว้ตั้งแต่สมัยไหนแล้วไม่รู้แล้วทีนี้ หญ้าป่าผักป่ามันก็จะชอบเกิดที่แบบนี้แหละค่ะ เหมือนสะระแหน่ แต่กลิ่นไม่เหมือนนะคะไม่มีกลิ่นสะระแหน่เลย โอ้ยดูนี่ค่ะอย่างงาม ว้ายมีทากค่ะ ทากนี่ค่ะนี่ โอ้ย ตกใจหมดเนี่ยหลังฝนตกนี้เนี่ย มีความเสี่ยงจะเจอทากสูง นี่ค่ะ โอ้ยเก็บแป๊บเดียว เดี๋ยวโอ้ยจะขึ้นไปยังไงล่ะนี่ ว้าย โอ้ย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 ดินมันไอเนี่ยมันเป็นดินปนทรายอะเหยียบตรงไหนมันก็คอยแต่จะ แตกอะดินอะ นี่เดี๋ยว เอาถุงเก็บของออกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาผักใส่ตะกร้า ตะกร้าวางตรงนั้นเราก็จะเก็บผักอยู่ตรงนี้นะคะ ชันอีกแล้วมหาชันเลยนี่พอๆกับเมื่อกี้เลย ข้างล่างนู้นค่ะแล้วก็ หลังพุ่มไม้เป็นทางรถไฟแล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งหญ้านะคะ เก็บยังไงก็ไม่สูญพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า รากของเขาเนี่ย ไปทั่วแล้วก็เมล็ดอีก เมล็ดที่หล่น เนี่ยมันก็จะแตกมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ ตลอดนะคะเรื่อยๆ ขอแค่อย่าเจอทากก็พอ ยอดอย่างอ่อนอย่างอวบค่ะเพื่อน ลักษณะของใบกับต้นก็จะรู้สึกเนียนๆนะคะเวลาจับโดน คล้ายๆกำมะหยี่ ลักษณะกอของเขาก็เหมือนสะระแหน่เลยนะคะรากออกเรื่อยๆเขาเลื้อยไปเรื่อยๆ วันนี้เลือกได้ เลือกเด็ด ยอดอวบอวบอวบอ่อนๆ นี่นะคะ นี่อ่อนๆนะเต็มเลยนี่ ยังเล็กอยู่เต็มเลย ผักป่ากินได้มีเยอะค่ะเพื่อนๆเพียงแต่ว่า คนเราจะออกไปสรรหามันไปเก็บมากินหรือเปล่าแค่นั้นเองคนสวีเดน ส่วนน้อยค่ะที่กินผักป่านะคะ เพราะว่าประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่ เจริญแล้ว คนทั่วไปเขาก็ไม่รู้จักผักป่านะคะ รู้เฉพาะคนที่เขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงนะคะ คนที่เขา ทำเป็นแบบว่าเป็นอาชีพนะ พวกผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ ของป่า เขาเก็บ แล้วก็ทำการวินิจฉัยวิจัยทดลองอะไรทั้งหลายแหละแล้วก็ ทำออกมาเป็นข้อมูลตามสื่อให้คนอ่านเป็นหนังสือให้คนซื้อมาอ่านอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นก็ประชาชนคนธรรมดาก็ส่วนน้อยค่ะที่รู้จักผักป่า ว่ากินได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวหนึ่งที่ทุกคนรู้จักนะคะผักป่าคนสวีเดนที่รู้ว่าใครๆก็รู้ว่ากินได้ก็คือตำแย ตำแยเนี่ยรู้กัน เป็นที่รู้กันว่ากินได้แต่ว่าเนื่องจากว่ามันคัน ก็ไม่ค่อยมีคนอยากไปยุ่งกับมันนะคะ Rödplister เนี่ยมันมีตัวเหมือนอยู่ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าบูซิสกา กินได้เหมือนกันค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเผลอเก็บผิดบูซิสกาก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากินได้ทั้งสองตัว ทั้งสองตัวก็เหมือนสะระแหน่ เหมือนกัน ทางเดินวัวอยู่ตรงนู้นนะคะเมื่อกี้ แล้วก็ทางเดินวัวก็เดินต่อไปตรงนั้น แล้วก็ออกไปตรงนู้นเป็นคอกวัวค่ะเพื่อนถนนใหญ่อยู่ตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะคะเพราะว่ามันมีรอยวัวเดินนะคะเราจะทดลองเดินดูว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนของหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บตำแยยอดสวยๆตรงนั้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยังงาม สรุปผลงานค่ะเต็มตะกร้าพอดีนะคะ เดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะทีนี้กลับบ้านนะคะ แค่นี้เราก็ได้ผักสดๆปลอดสารพิษเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วนะคะ พอจะกินเมื่อไหร่ก็แค่หยิบออกมาทำกินได้เลยค่ะ